สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำสาคูไส้หมูนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาเจียวกระเทียมกันก่อน นี่คือกระเทียมที่ผึ่งแห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาเจียวกันเลย ตั้งน้ำมันร้อนๆลง ค่อยๆเจียวไปนะคะ เรามาทำไส้ก่อนนะคะ เราก็จะเจียวกระเทียมก่อน เพื่อที่จะใช้น้ำมันผัด ไส้นะคะ แล้วก็เราจะมีหัวไชโป๊หวาน ก็ หอมแดง หมูสับ ทีนี้ เรามีถั่วลิสง แต่ น้ำตาลเราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ก็ไม่มีน้ำตาล เราก็จะมีถั่วลิสง บด ก็น้ำตาลทราย ที่มีอยู่รีไซเคิล นำสิ่งที่ยังไม่ได้ใช้ออกมาใช้ ถั่วที่เราได้มา น้ำตาลทรายแดง การรสชาติก็แล้วแต่นะคะว่าเราจะชอบหวานเค็มแค่ไหน ตอนนี้เรากำลัง เจียวกระเทียมอยู่ เจียวให้เหลืองหอม เราจะนำมา ใช้กับ โรยหน้าสาคู ใส่ไส้หมู เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา ทำสาคูแช่น้ำไว้สัก 20-30 นาทีนะคะ ประมาณนี้ เราจะแช่สาคูไว้ ยังไงเรา ถุงนึงมันมี 400 กรัม ก็จะใช้แค่ 200 กรัมนะคะ ครึ่งของครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้แล้วก็แช่ไว้ กระเทียมเจียวจะได้ที่แล้วนะคะ เราตักขึ้นได้เลย พอเหลืองแล้วนะคะ เราก็ตักเลย เราจะใช้น้ำมันที่เจียวกระเทียมเมื่อกี้นะคะ นี่สามเกลอก็จะมีกระเทียมพริกไทย และ รากผักชี ผัดไปเลย เจียว ใส่ สามเกลอเข้าไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ ใส่หอม หอมสับ หัวไชโป๊หวาน หมูสับ ผัดให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายแดง ประมาณ สองช้อนชา 2 ช้อน 1 ช้อนโต๊ะ ประมาณ น้ำตาลปี๊บไม่มีนะคะ เลยต้องใช้แล้วก็เราก็ใส่ถั่วลิสงไป ผัดให้เข้ากัน เติมด้วยซีอิ๊วขาว นิดเดียวนะคะ ไส้ผัดเสร็จแล้ว รอให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นกัน แล้วก็เดี๋ยวจะต้มน้ำ รอสักครู่ค่ะ ไม่มีใบตองนะคะ เราจะทาใส่ ทาน้ำมันที่เจียวไว้ เจียวกระเทียมนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือด แล้วก็เดี๋ยวเราปั้นไส้ แล้วก็จะนึ่ง ปั้นไส้นะคะ ประมาณนี้ หมู รู้สึกหมูจะเยอะกว่า ถั่ว ทำ กินเองไม่ต้องใช้ถุงมือนะคะ อย่า ล้างมือสะอาดแล้วหลายรอบแล้วค่ะ เดี๋ยวเราปั้นไส้ ให้เรียบร้อยนะคะ ต้องแช่สาคูไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ และนี่คือไส้ ที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอนึ่ง แล้วเราจะมาทดลองว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ รอสักครู่ เรียบร้อยแล้วค่ะ สาคูไส้หมู ใส่ น้ำมันกระเทียมเจียวนะคะ ใส่ให้ชุ่มเลย เพราะว่า เนื้อแป้งของสาคูจะได้ไม่ต้องติด มันจะได้ไม่ติดกัน ถ้าชอบ คลิปนี้ก็ช่วยรบกวน ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับ คลิปต่อๆไป ขอบคุณมากนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ มาเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ